สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ ร้านกินข้าวบ้านเฮ้าส์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะทุกคน วันนี้มาแบบไม่ได้จองโต๊ะนะคะ ช่วงเที่ยง ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ โชคดีมีที่นั่งนะคะ โชคดีมีโต๊ะว่างค่ะทุกคน ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะทุกคน มา เพื่อนเลี้ยงนะคะวันนี้ ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากทางร้านใดๆเลยค่ะ
โอ้ยำน่ากินมากใช่ไหมอืม
วันนี้ก็ มากัน3คนนะคะ นี่เพื่อนก็สั่งเป็นขาหมูเยอรมันมาค่ะ1ขา ขาหมูเยอรมันร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ เคยลองกินหลายครั้งแล้วค่ะทุกคน
ได้
รสชาติอร่อยนะคะ แล้วเขาก็มีเครื่องเคียงให้ด้วยค่ะทุกคน เครื่องเคียงก็จะเป็นผักดองนะคะ มีถั่วด้วยค่ะ ถั่วทอด เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็สั่งเป็นข้าวมานะคะ ทุกคน ข้าวเป็นโถแบบนี้เลยค่ะ เขาให้เยอะมากเลยค่ะ 3คนกินไม่หมดนะคะทุกคน ข้าวหม้อนี้ ใส่โถมาแบบนี้ น่ารักมากๆ ข้าวร้อนๆเลยค่ะ หม้อนี้ก็จะเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะทุกคน
อ๋อ
ต้มยำเขาอร่อยมากๆ
โอ้ยนางคือจะไปเที่ยวไอ้นี่เนาะ
ต้มยำเราก็เคยกินหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน
ตลาดคริสต์มาสอะไรอย่างงี้เนาะคือจะสวยเนาะ
ชอบที่สุดคือต้มยำน้ำข้นนะคะทุกคน นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ มีกุ้งมีเห็ดมีปลาหมึกนะคะทุกคน ต้มยำรสชาติอร่อย วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อน มีงบมาเลี้ยงนะคะทุกคน วันนี้ก็มา3คนก็กินไปด้วยคุยไปด้วยค่ะทุกคน อาหารที่นี่อร่อยนะคะ กินคำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
อร่อยต้มยำครับ
ส่วนคำนี้ที่เราจะกินนะคะ ทุกคนเป็นกุ้งค่ะทุกคน มาในต้มยำน้ำซุปร้อนๆเลยค่ะ น้ำต้มยำร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก
กรอบเลยนะ
อืม วันนั้นเพื่อนเรามันก็ทำหมูมัดหมูไปแล้วก็ย่าง ไปเที่ยวที่นู่น มันคืออะไร กะหล่ำปลีดอง
เดือนทำอะไรให้แม่กินอ่ะ
อ๋อเราไปซื้อ ไอ้นี่ ผัดมะเขือยาว ใส่ใบโหระพาน่ะ ใส่หมูแกปวดฟันเราก็เลยตอนแรกจะเอาผัดบวบ ก็เลยเอาเป็นมะเขือยาวมันนิ่มๆหน่อยแล้วก็มาอุ่น ก่อนให้แกกินอ่ะก็อุ่น แฮมเบอร์เกอร์ก็กินเป็นแม่กินเป็นหมด เพราะว่าที่บ้านพ่อชอบกินแบบนี้ไง พ่อพากิน
เราเห็นในเนี่ยในโลตัสอ่ะมีไอ้นี่ไอ้ พิซซ่า แล้วก็มีข้าวมีสเต็กมีอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเซตใช่ไหม
แต่ก่อนมันมีแค่พิซซ่าถูกไหม
เออเดี๋ยวนี้มันเอ้ย
แต่ลุงไม่ชอบพิซซ่าเขาไม่อร่อย
เออ
แป้งมันหนา ต้มยำ
อร่อย เดี๋ยวชิมยำก่อน
ยำอร่อยนะ
ยำอะไรนะยำตุ๊ดแตกเหรอ
ยำตุ๊ดแตก
โอ้มันมีไอ้นี่ด้วย นี่นี่นี่
ใช่
มันมีอันนี้ด้วยทุกคน
ใช่อร่อย
ถ่ายคลิปละ มันมีไข่เค็มด้วยไข่แดงเค็มมีฮอทดอก มีหมูยอ อืม
อย่าเพิ่งรีบกินใจเย็น
อืม ชิมยำ
หิวเนี่ยได้กินข้าวเนี่ย
เออ นี่นะทุกคนชิ้นใหญ่มาก
ของเขาอร่อยกว่าร้านอื่นนะ
อร่อยหนังกรอบแล้วชิ้นใหญ่ด้วยเพราะว่าร้านเพื่อนเราที่อยู่
เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันเท่าไหร่วะ300กว่า350มั้ง
หลังจากกินอาหารอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาแวะดื่มกาแฟกันค่ะทุกคน วันนี้ก็ จบ ตรงที่ร้านกาแฟนะคะทุกคน เดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จเราก็จะแยกย้ายกลับบ้านกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ